ธูปมหาเสน่ห์ก็ใช้จุดเพื่อ เป็นเมตตามหานิยมกับตัวเองธูปมหามงคลนะคะให้ใช้กับเด็กกับคนที่ตายไปแล้วเรามีอุปสรรคมากๆอันนี้เป็นธูปมหาเศรษฐีจุดโชคลาภนะคะขายของเรียกเงินเรียกทองส่วนอันเนี้ยมีธูปหวยให้แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนานะคะของใครที่จะได้นะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำเดือนกันยายน 2565 นะคะ ไพ่นี้อาจารย์อธิษฐานขอครูบาอาจารย์ให้แล้วนะคะ เลือกไพ่แค่3ใบนะ เดี๋ยวเราดูกันว่าคนที่เกิดวันพุธจะได้เสียงอะไรบ้าง ตอนนี้ก็จะอาจจะมีเสียงดังอะไรนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ เหมือนสงครามโลกเลยนะคะ เสียงดังมาก อาจารย์ก็จะพยายามพูดให้มันดังนิดนึงนะ สู้กับเสียงข้างนอกนะคะ ไพ่เศียร108ของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะได้เศียรปู่นารอด ได้เสียงเศียรขอโทษนะคะ ได้เศียรของพระวิษณุกรรมนะคะ หรือพระวิษณุกรรมที่เป็นเทวดานายช่าง ที่สร้างบ้านสร้างวิมานให้กับเทวดานะคะ แล้วก็อันนี้เศียรพระพรหมธาดานะคะ ไพ่ทั้ง3เศียรของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนกันยายนเนี้ย เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะของคุณจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องครอบครัว เรื่องบ้านนะคะ จะเป็นส่วนใหญ่นะ ส่วนเรื่องแบบการทำมาหากินอะไรเนี่ย ในไพ่เนี้ยขึ้นว่าดีอยู่แล้วนะคะ ก็มีอะไรที่มั่นคงในชีวิตในหลายๆด้านนะ ไม่เป็นประเด็น อันนี้อาจารย์ก็จะไม่ขอพูดถึงนะคะ จะพูดถึงเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวนะคะ การเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยดีนะคะ แล้วก็ครอบครัวเนี่ยนะ คนที่เกิดวันพุธนะอาจจะมีเกณฑ์ได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะ เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยบ้านที่ดินรถหรืออะไรต่างๆนานานะคะ เพราะคุณได้ไพ่เกี่ยวกับ สถาบันครอบครัวแล้วก็เกี่ยวกับทรัพย์สินนะคะ ความวุ่นวายการบริหารจัดการของคุณในครอบครัวเนี่ยก็จะวุ่นวายมากตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นมาแล้ว หรือบางคนอาจจะก่อนหน้าสิงหาด้วยซ้ำนะคะ แล้วในเดือนกันยายนก็ยังจะมีเหตุการณ์แบบนี้อีกต่อไป ก็คือบ้านอาจจะแบบฝนตกน้ำรั่วรางน้ำรั่ว บ้านพังปลวกขึ้น หรือ อาจจะต้องแบบ ปรับปรุงสวนหย่อมสวนดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีการปรับปรุงบ้านรีโนเวทบ้าน หรืออาจบางคนอาจจะได้ไปทำธุรกรรมกู้แบงก์มาปรับปรุงบ้าน หรือบางคนก็สร้างบ้านใหม่ หรือบางคนก็แบบว่า สร้างบ้านปลูกบ้าน หรือก็ได้บ้านใหม่ ขายบ้านเก่าทิ้งก็มาซื้อบ้านใหม่ มันจะวนเวียนอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ ในเดือนกันยาเนี่ยนะ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเนี่ยประมาณเนี้ยครึ่งปีหลังของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ จะเป็นวนเวียนวุ่นวายอยู่กับพวกอสังหาริมทรัพย์อะไรพวกนี้นะคะ แต่คนที่ทำอาชีพนี้ ก็จะโดดเด่นก็จะได้เงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำด้วยนะคะ ก็จะรวยจากการขายที่ดิน นะเกี่ยวกับการแบบหยิบจับของใหญ่ๆก็จะได้เงินเยอะมากเลยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคนเกิดวันเสาร์จะวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องสภาวะครอบครัวแบบนี้นะคะ ในเดือนกันยายนนะ แล้วก็พยายามถือศีลนะ เพราะคุณได้เศียรพระพรหมนะคะ พยายามถือศีลอยู่บ้านนะคะ ถ้าไม่ไปวัดก็ถือศีลสวดมนต์เยอะๆ ภาวนาเยอะๆนะคะ เทวดาบอกว่าจะให้โชคให้ลาภนะ ถ้าทำให้มันดีทำให้ได้เหมือนสัจจะที่ตัวเองพูดนะคะนะเพราะคุณได้เศียรพระฤาษีนารอดเนี่ย คุณขอพรปู่ได้เลย อาจจะมีโชคมีลาภนะโผล่ขึ้นมา บางทีทำตัวดีอะไรดีขอพรเทวดาดีๆนะคะ คุณอาจจะได้โชคจากพระฤาษีนารอดก็เป็นได้นะคะ แล้วพรที่พระพรหมอันใดที่เคยขอท่านไว้ก็คือจะประสบความสำเร็จในอนาคตนะคะ อาจจะเป็นปัญหาวุ่นวายเรื่องบ้านนี่แหละ นะ นอกนั้นไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ สำหรับคนเกิดวันเสาร์นะ ถ้าจะไปดูคลิปแบบเจาะลึกหรือเต็มๆเนี่ย ก็ให้ไปดูคลิปประจำราศีก็แล้วกันนะคะ ของเดือนกันยายนนะ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาดูดวง แบบเจาะลึกส่วนตัวกับอาจารย์นะคะ ก็ติดต่อน้องแอดมินมานะ ถ้าบุญสัมพันธ์กัน อาจารย์ก็จะดูให้ทุกคน แต่ถ้าใครบุญไม่สัมพันธ์กันด้วยหลาย ๆ เหตุหลาย ๆ บางประการอาจารย์ต้องขอโทษผ่านคลิปนี้มาด้วยนะคะ ยังไงก็ขออวยพรให้คนวันเสาร์นะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกอย่างขอให้ครูบาอาจารย์เทวดาช่วยนะคะ ในหลาย ๆ ด้านนะ แล้วก็ขอให้บ้านเนี่ยสวยสมความปรารถนาที่ต้องการนะคะ ยังไงชมคลิปของอาจารย์แล้วเนี่ยก็ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์กับน้องแอดมินจะได้ทำคลิปดีๆให้คุณชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ